ไปต่อค่ะคุณ คุณชนะคุณอยากเล่าอะไรวันนี้
ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะฮะผมอยากจะให้ดูแล้วเกินเพราะหลายคนเขาเห็นแล้วตกอกตกใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง <laughs> ชาวบ้านในพื้นที่โอ้ยรถดำคุณรู้จักรถดำไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ไม่รู้จัก
รถบรรทุกไง
อ๋อเหรอ
แบบว่าสิบล้ออะไรแบบเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ๆมาเป็นขบวนไปได้มาประท้วงนะ
อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เมื่อวานนะ
ไม่ได้มาประท้วงนะ ไม่ได้มาประท้วงแบบเมื่อวานแต่มาครั้งนี้เขามารวมตัวกันทำอะไรติดตามกันเลยครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ค่ะ
ว้าว อ๋อนี่ไง
โอ้ยมาเต็มเลย
เนี่ย ภาพเหตุการณ์เหมือนเมื่อวานแถวถนนวิภาวดีเลย
เออเออใช่แต่อันนี้คนละเรื่องกันนะคะ
คนละเรื่องกันนะ
ค่ะ
ไอ้ให้เข้าใจกันก่อนนะเขาไม่ได้มาประท้วงอะไรนะ
อืม ค่ะ
แต่เขามาที่นี่เนี่ยมาทำบุญกันครับคุณผู้ชมคือช่วงนี้เทศกาลงานบุญก็คือทอดกฐิน
อืม
อ่าอย่างนี้ครับงานกฐินที่นี่ที่จังหวัดปราจีนบุรีมีรถดำก็คือรถที่แบบว่าขนดินเนี่ยเพียบเลยครับ
ค่ะ
มาประมาณสักยี่สิบคันขับเข้ามาในวัดแห่งนี้
มาทำอะไรนะ
ขนดินเข้าวัด
อ๋อ
เป็นโอ้โหเป็นกิจกรรมโบราณเลยนะน้องใบตองนะ
เป็นงานบุญ ใช่ใช่หุยไม่เห็นมานานมากแล้วอะ
ขนดินขนทรายเข้าวัดครับคุณผู้ชมครับ
โอ้งานกฐินนะเนาะ
ใช่มีทั้งรถบรรทุกหกล้อสิบล้อก็มี
ค่ะ
มาประมาณยี่สิบกว่าคันนะครับ
โอ้
มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ก็คือที่วัดใหม่สูงเนิน ที่ตำบลเนินหอมอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีไปถามตัวแทน
อืม
กลุ่มขับรถบรรทุกหกล้อรับจ้าง คุณเทพประธานเขาเผยว่าปกติก็รับงานจ้างขนดินทั่วไปนั่นแหละในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็อำเภอใกล้เคียง
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้พอทราบข่าวว่าทางวัดจัดงานบุญทอดกฐินเลยชักชวนเพื่อนร่วมอาชีพกว่ายี่สิบคันเลยนะ
อืม
มาร่วมงานทอดกฐินในครั้งนี้ เรามาแบบนี้กันดีกว่าพรรคพวกเราเนี่ยนะเน้นขนดินเข้าวัดนะ
อ๋อ
ทางวัดเขาจะได้เอาไปทำประโยชน์ต่อไง
โอ้ดี
ไปถามนะครับตัวแทนพระสงฆ์วัดใหม่สูงเนินนะครับท่านก็กล่าวว่าโอ้รู้สึกดีใจจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบว่าปลาบปลื้มมากที่คนรุ่นใหม่เนี่ยมาช่วยกันพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองอาจากนี้นะครับทางวัดเนี่ยจะนำดินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการก่อสร้างวัดหรือใช้ทำนุบำรุงปฏิสังขรณ์พระพุทธศาสนาต่อไป
อืม
อ่ะบอกแบบนี้ละกันงานบุญนะเนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยอยากจะบอกต่อว่า หากใครนะครับต้องการขนดินหรือจะเอาดินเนี่ยนะฮะไปให้ที่วัดเพื่อทำบุญแบบนี้
ได้ไหมยังไง
เฮ้ยผมว่าติดต่อไปได้นะเขาก็ยังมีจัดทำกันอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
หมายเลขโทรศัพท์แบบนี้ฮะศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด สี่ หนึ่งโทรไปสอบถามกันดูนะครับว่าอยากจะถากอยากทำบุญแบบนี้ขนดินเข้าวัดร่วมด้วยเป็นส่วนหนึ่งได้ไหมทำยังไงดีเดี๋ยวถามพี่เขาเดี๋ยวเขาก็จะบอกวิธีเองล่ะครับ
ค่ะ โอ้ จ้ะ เอออนุโมทนาบุญนะพี่นะแหมมากันเป็นคันรถแบบนี้เลยอุ๊ย